แต่เดี๋ยวอีก2 วันถ้าบอสทนอีก2 วันก็รถมาแล้วปะ
อืม2 วันปะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นก่อนก็ต้องหาเช่าอยู่ดี
ต้องเช่าเออเช่าเสร็จเช่าสักวันสองวันอ่ะเดี๋ยวรถก็มาแล้ว
อืม
โอ้ยถ้าเงินแดงขายไม่ได้ ไม่ได้ขับรถคันนี้เล่น story
อย่าเลยไอ้เหี้ย
เอามันดีนะ แต่มันน่าจะหนีไม่รอดรถตลอด
แต่รถลบ
ดี แต่มันดูแบบเลี้ยวดีมากเลยนะ
ขับได้อะแต่นั่งแค่สองคนนั่งสี่คนกูว่าไม่ค่อยสี่
รอคันนี้หนีตลอดไหม
ถึงจะนั่งสี่เลย
มึงพร้อมเกมไหม มึงเกมได้ไหมมีของอะไรในตัวไหมล่ะ
ร้อยหลอดมาเล่นตีร้านแล้วมึงเอาคันนี้หนีให้จบ
โอ้โหร้านมันจะเปลืองเอานะ ผมว่าเกมยากนะคันนี้ฟิวอะ
เหี้ยเหินถึงด้วยไอ้สัตว์
รอแลปุ๊กปิ๊กอะ มัน300นี่คันเนี้ยอันอะ แท็กมัน330 limited มัน340
ก็ไม่ต่างกัน
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
ถูกเลนนะขอให้
โอ้โห ฮะ
ขับถูกเลน
ขอโทษครับซ้อมไหม
ไม่เดี๋ยวไปซ่อมเสร็จแล้วครับ
มานี่เดี๋ยวลงมาซ้อมไหมมานี่
ทำอะไรกันอ่ะไม่พักกันหรอแต่มันเฮดจบแบบตอรี่มา
ลงมา กันละ ไม่พักกันร้านกันต่อ
พักดีพักบ้างเหนื่อยนะ
พักถ้า
เหนื่อยนะ
เหนื่อย ของมันต้องใช้ดิพี่
พักเลย
ผมบอกพี่เกลไปแล้วผมบอกพี่เกล
ของใช้เยอะเหรอ ฮะไอพอย
พักผ่อนบ้าง
เยอะเยอะนะพี่เดน เยอะนะพี่ไม่หรอกผมพี่ฟังนะคือถ้าพี่ไม่ตีมันอ่ะพวกผมก็จะตีต่อ
โอ้โห ใช่แล้วมันเป็นแขนอะไรขนาดนั้นมันบัฟหรอหรือว่าอะไร
ก็มันบ้าก็คือผมจะเอาอ่ะตัวผมเองผมจะเอาอ่ะผมก็เลยบอกว่าผมก็รอแค่คำสั่งว่าแบบคือ เอาง่ายๆอะพี่คนหัวในแก๊งผมเขาบอกว่ากูจะเอาไม่ให้แตก แค่นั้นเลย
แล้วถ้ามันแตกจริงอ่ะ
ปล่อยมันตายดิพี่
โอ้โห
โอ้ยพี่ผมแบบคือเข้าใจปะ
เหี้ยมันเถื่อนเหรอวะ
คือถ้ามันเป็นพี่ช็อปคุมอ่ะพวกผมจะไม่อะไรเลย
อ๋อแต่นี่บอสคิวไงนี่บอสคิว
เออแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่ามันไม่ควบคุมกันไงพี่ช็อปเขาแบบ คือถ้าพี่ช็อปคุมจะใช้ชื่อ MKK ไงแต่ถ้าคนอื่นคุมจะเขาจะใช้ชื่อ RK ไง แต่เหมือนมีข่าวแว่วๆว่าเขาจะหนีไปทำแก๊งแล้วเขาก็จะมีการออกกันนิดหน่อยแล้ว ได้ยินข่าวแว่วๆนะ
ใครหนี
มันจะมีแว่วๆแหละมันจะมีแก๊งหนึ่งที่เขาจะมาขึ้นอยู่
พวกเขาอะนะ
ใช่ก็คนในแก๊งเขาเหมือนจะออกกลับมาทำแก๊งเดิมของเขาอะไรเงี้ย คือนี้เหมือน
MKK อะนะ
MKK AR คนใน RK อ่ะมันก็มีคนจากแก๊งกับแก๊งเก่าๆไงพี่คือที่ผมไม่ได้แค้นนะเว้ยแต่คือที่เก่าผมโดนมาเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ที่เก่าผมโดนมาเยอะคือโดนมาแบบโหเอาง่ายๆพี่ฟังนะ เมื่อวานอ่ะไอตอนนี้ไม่มีเคสเพื่อนใช่ปะ แต่เมื่อวานญาติมันไล่ทุกเคสอ่ะ
ก็อะไรตอนนี้ story เคสเพื่อนยังไม่มีอ่ะรถจะล้มนะพลอย
ใช่ story เคสเพื่อนยังไม่มีแต่ญาติมันไล่ทุกเคสอะพี่คิดเอาแล้ว
มันไล่ไงอ่ะ
นั่นดิ
มันขับตามมันขับกับตลอเปล่า
ผมก็ผม ไม่ขับกับตลอพี่มันมาเจอก่อนตลออีก เอา
ขับเช็คว่าขับเช็คขับเช็ค
ง่ายๆอ่ะ มันโหพี่คนบ้าเลยจะขับเช็คในเมื่อพวกผมอุ้มกันอุ้มมัน20 กว่าเคสอ่ะ BQ อ่ะไล่เคสอ่ะคนเดียวแล้วมันเป็นคนเดียวที่เจอมันเป็นตั้งแต่อยู่ประเทศนู้นเลยคิวอ่ะ
อ๋อ
แล้วเคสที่มันจะเจอคนแรกอ่ะพี่คิดว่าจะเป็นใคร
ใคร
ชอปเปอร์ MKK ไง เจอคนนี้ก่อนตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรมันเจอก่อนแบบเจอก่อนตลอดเลย พวกผมเลยฉุนมัน
ถามมิ่งว่าถามมิ่ง
คือเมื่อวานพวกผมคุยกันว่าหลังจบ story อ่ะพวกผมอ่ะคือเหมือนแบบว่า ตอนแรกอ่ะมันมีโดนใบแดงอยู่แล้วแหละ2 คนแต่คือทีเนี้ยเหมือนแบบว่า
อ๋อโดนใบด้วยเหรอ
ผม โดน แต่คือทีเนี้ยเหมือนเขาแบบว่าเขาก็ไม่อยากเล่นเอาใบอ่ะแต่คือเหมือนแบบว่าพวกผม
เจอบอยแล้วหลอกไอ้เหี้ยแล้วกูเจอทุกคน
ไม่ยอม เพราะก่อนนั้นเนี้ยคือแบบมัน
อ๋อ อันนี้กรณีอะไร
กรณีคือไหน
โดนเรื่อง
โดนอ่ะพูดได้ไหมหรือว่ารอโดน
โดน MG เยอะ
อ๋อได้เสียงหลุดมานะที่ใช่ปะ
อ๋อ
ใช่ไอเรื่องเสียงหลุดอ่ะไม่เท่าไหร่พี่แต่มันมีเรื่อง MG อย่างอื่นด้วย
อืม
เรื่องคำบัฟอย่างเงี้ยอย่างไอ้ไข่เจียวอย่างไอ้ไข่เจียวไปบัฟนับเบิลอย่างเงี้ย
ผสม
หายไวๆนะคะ
แก่แล้วยังมานั่งเล่นเกมอีกโอ้โหแบบ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ก็บัฟอ่ะ แต่คือพวกผมไม่อะไรหรอกแต่ถามว่าแบบถ้าไม่มีใบติดตัวมันจะไม่นี่ไง
น่าจะหายแล้วพรุ่งนี้ ไอ้ไข่เจียวมันบอกว่าอะไรนะ
มันบอกว่าแก่แล้วยังมานั่งเล่นเกมอีกอะไรประมาณนี้
อ๋อมันนั่งเล่นเกมมาแล้วแบบ
แล้วเขาก็มาพูดว่าแบบบอกให้คนในแก๊งผมมาไปเติมเยอะๆหน่อยบอกว่าแบบ แล้วมันก็ท้าเหมือนแบบว่าท้าใบอ่ะคือถ้ามีอะไรก็แจ้งใบมาอะไรเงี้ย พวกผมก็เลยจัดให้อ่ะพวกผมบอกว่าถ้าไม่แจ้งใบอ่อนข้อให้มันเหมือนแต่ก่อนมันก็แบบ มันก็ไม่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว LK เจอมันเดี๋ยว LK ก็รู้ ถ้า LK เจอนะ พวกผมไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วก็อย่างที่พี่เห็นนะขนาดกันร้านมันยังเหลี่ยมเลย
ใช่เหรอไม่ค่อยได้เข้าเลยพักหลังมา
ไม่เมื่อวานที่มีปัญหาเมื่อวานพี่บ๊อบ
เข้านี่แต่ไม่มีคน
เมื่อวานที่พี่บ๊อบกับพี่เกลอ่ะพี่เกลไปคุยหน้าสนอะ
ไอ้ลุงเขารู้หมด มันเหลี่ยมอะไรวะ
มันเรียนตลอไงมันบอกมันไม่ได้จบของไปแล้วตลอทีเนี้ยตลอเขาจะความก็คือแบบไม่ให้เล่นงานดำอ่ะ ไม่ให้สามแก๊งนี้เล่นงานดำ3 วันพวกผมก็ไม่ยอมดิพวกผมกับพี่เกลก็ไม่ยอมดิ อันนี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหมนี่
อ๋อ สรุปมันโดนแก๊งเดียวหรือว่า
อืม มันโดนมันยังไม่โดนเขาบอกว่าขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมันก็เรื่องไหนจะเลื่อยคอปอีกอะ เลื่อยคอปที่ไปมันไปหลอกน้องไอคิวไปหลอกน้องมันอะ
เยอะเนอะเฮีย
เรื่องไอคอปเตอร์พี่รู้จักใช่ปะ
นะฮะกูไม่รู้จักนะกูตอบไป
ที่คิวมันไปหลอกให้ส่งเงินแก๊งแล้วมันก็ไปรันอาวุธให้สักทีอะ
ใช่เหรอมันทำอย่างนี้เลยเหรอ
ก็นั่นแหละไอคอปมันมาคุยกับผม
สุดยอดคนเนาะ
ไอคอปมันมาคุยกับผมไง เอาง่ายนะพี่มันเหี้ยถึงขั้นแบบว่าซ้อมมันอะแม้แต่แท็กยังไม่ได้ขับยังได้ขับแค่ C8 อะ แต่แท็กแท้มันเอาไปขับเองไอคิวเอาไปถืออะ
ทาง limited อะนะ
แท็ก limited ไอคิวถือเลย ซ้อขับแค่ C8
ไอ้เหี้ย ใช่เหรอ
ใช่แล้วค่าแบ็คลิสคือซอจ่ายแล้วซอพูดในวอลเมื่อวานอ่ะกูเหลือเงินจ่ายค่าแบ็คลิสอีกแค่3 รอบนะ2 รอบ3 รอบนะพวกมึงเล่น
โอ้ยเงี้ยเขา
แบ็คลิสมันรอบละเท่าไหร่
กันดีๆหน่อย รอบละ250,000 พวกผม
โอ้โหเขาเติมมาไม่ใช้เขาหมดเลย
ก็คือใช้หมดอ่ะเกาะอะไรมันก็ใช้เขาหมดเลย อย่างพวกผมเงี้ยมันเทียบกันไม่ได้พวกผมเติมมาก็
สุดยอดว่ะ
พวกผมเติมมาก็เยอะก็จริงแต่ก็คือทำกันเยอะอะลูปร้านอะไรพวกผมงานขาวก็แบ่งเซ็ตกันอะ
พวกมึงเขาเติมเยอะแต่พวกมึงก็ทำเพื่อเขาไงมึงทำช่วยกันไง
ใช่ผมไม่นี่ไงเนี่ยตอนเนี้ยออนอยู่เกือบ20อ่ะ
เอาฟาร์มด้วย เฮ้ย
พอๆกันเลย เออพอๆกันเลยพอย
กูก็
อย่า มันรู้ เราก็20เราก็เลขต่อนำหน้าเหมือนกัน
เราก็ 20เว้ยไม่ศูนย์มันไม่มีค่าอยู่แล้วไอ้นะ
ถูก ถูกเราไม่นับเหลือน
เรา20ไอ้เหี้ยเราไม่นับศูนย์เว้ย
แต่มันเหี้ยจริงนะไอ้เรื่องสอนอ่ะ
เออไอ้เรื่องนั้นอะ
เตะกดเงินแป๊บ